Gossip บันเทิงห้า สวัสดีค่ะ พบกับพิต้านะคะกับ Gossip บันเทิง ห้า ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆพร้อมกับเรื่องราวสุด Exclusive ที่คุณผู้ชมจะได้ทราบพร้อมกันก่อนใครถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกผ่านทางช่อง ที พี เอ็น ค่ะ วันนี้เราจะมาดูนางเอกรุ่นใหม่กันนะคะ ที่ต้องบอกว่าทั้งสวยแล้วก็เก่งแล้วเนี่ยนะคะ ยังเสียงดีไม่แพ้นักร้องอาชีพเลยด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีนางเอกคนไหนบ้างสำหรับตอนนี้นะคะ เราไปดูข่าวกันค่ะ ช่วง Hot Gossip ไรแล้วค่ะ
Hot Gossip ข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างคู่ของหนุ่มอันสลาวุธและสาวเจนนี่เจนนิเฟอร์ที่ได้จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทั้งคู่จะมี plan ทำอะไรร่วมกันอีกไหมอะคะ
โครงการของเราจริงๆก็คือเราจะเปิดร้านสาขาที่สองภายในปีนี้นะครับ แล้วก็อีกสักปีกว่าๆสองปีก็จะค่อยซื้อบ้านครับ ที่นู่นครับ เพราะว่าจริงๆหลักๆจะย้ายไปอยู่นู่นด้วยกันเลยครับผม ที่รู้ว่าเจนนี่ท้องเราก็ขอเจนนี่จดทะเบียนนะครับ
ไปที่คอร์ตไปที่ศาลที่ที่อเมริกาค่ะ
ศาล
ที่นู่นก็จะต้องต้องทำต่อหน้าหน้า judge ที่นู่นค่ะก็ไปเซ็นกันต่อหน้า
ใช่ครับ
judge แล้วก็ มีกันแค่สองคนแล้วก็มีพยานสองคนค่ะ
ฮันนีมูนจริงๆในประเทศเลยครับ พออยู่นู่นจริงๆแล้วแบบอยากเที่ยวเมืองไทยมาก อยากกินอาหารรสจัดมากอะครับ ก็อยากไปเชียงใหม่กับภูเก็ต
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้งคู่ด้วยกันละกันค่ะ มีเรื่องให้เราเผือกต้องมโนกันอีกแล้วละค่ะสำหรับพระเอกหน้าหวานอย่างหนุ่มนิววงศกรหลังจากที่มีคนตาดีแอบเห็นว่าหนุ่มนิวเนี่ยแอบไปเดินแถวโครงการบ้านแห่งหนึ่งไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการพาหวานใจอย่างสาวนาวที่สานาถไปดูบ้านหรือเปล่าไม่รอช้าไปถามเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ผมกับเชียร์หรือเปล่า ไม่ใช่นาวแล้วเชียร์ถ่ายละครกับน้องเชียร์
อย่างน้องนาวนี่ยังไม่เคยไปเลย
ไม่ไม่เคยเห็นผิดคนแล้ว วันนั้นไปถ่ายตรงแถวหมู่บ้านน้องเชียร์แล้วเขาแบบแวะเอาเอาของอะไรเงี้ยก็ไปกันกับทีมงานแล้วถ่ายฉากในรถก็เลยขับรถเข้าไปดูแล้วทีมงานคนหนึ่งเขาจะซื้อบ้าน ผมกับเชียร์ก็เลยพาเขาไปดู ไม่ได้ไปกับเชียร์สองคนด้วยไปกับทีมงานด้วย
มีบ่นบ้างเหรอคะคบมาขนาดนี้แล้วเออไปดูบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย เป็นพี่น้องกันยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะฮะยังไม่ดูบ้านยังไม่ดูบ้าน
แล้วถ้าเป็นแฟนล่ะคะพี่นิวฮะไปดูไหมคะพี่
ก็ถ้าถึงวันก็ต้องไปดู เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกเป็นคนแรกเลย
อ้าวสรุปว่าแค่เป็นการไปถ่ายละครเคลียร์ชัดแล้วนะคะ
กลับมาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าจะมีนางเอกรุ่นใหม่คนไหนที่เสียงดีไม่แพ้นักร้องอีกบ้างค่ะ มาต่อกันที่นางเอกสาวคิมเบอร์รี่ที่ก็เคยร้องเพลงในละครไว้ด้วยเหมือนกันกับเพลงไว้ใจได้กา ในฉากฉากหนึ่งของละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว ที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับปลื้มในเสียงร้องของเธอ ที่ทั้งน่ารักและเหมาะสมกับเพลงนี้แบบสุดๆไปเลยค่ะ
ใจ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูข่าวของเรากันต่อนะคะ ช่วง Hot Gossip ไรละค่ะ
มาต่อกันที่สาวเชียร์ที่คำพรที่หลังจากออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กับหนุ่มธันวาสุริยะจักรล่าสุดก็มีเรื่องให้ต้องเมาท์มอยออกมาว่าหนุ่มธันวาเนี่ยแอบไปขายขนมจีบกับสาวทับทิมอัญญลินเอ๊ะงานนี้สาวเชียร์จะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ก็เป็นน้องที่สนิทนะคะ เพราะเพราะตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังคุยกันปรึกษากันเหมือนเดิมนะ ก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แต่ว่าก็คือเราก็ยังมีการคุยให้กำลังใจกันมากกว่า เพราะว่าละครเชียร์ก็เพิ่งต่อละครของน้องเองค่ะ <laughs> แหมไม่ใช่หรอกธันวาจะชอบมนุษย์ป้าเหรอ
ข่าวของธันวากำลังแบบว่าแบบกุ๊กกิ๊กจีบทับทิมอยู่อะไรเงี้ยคนก็เลยแบบเล็งมาที่
<laughs> ธันวาทับทิมไม่เกี่ยวกับที่คำพร <laughs> ไม่แล้วค่ะ คือจริงๆ ด้วยความที่ร่วมงานกันแล้วคุยกันเข้าใจคุยกันถูกคอมากกว่า แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นี่ ก็ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะ
ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่างานนี้ใครจะคู่ใครกันแน่
วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่านางเอกของเราคนไหนนะคะ ที่เสียงดีกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปถามเหล่าดาราของเรากันนะคะ ว่าเขาอยากจะได้ยินเสียงพระเอก หรือว่านางเอกคนไหนนะคะ ที่มาร้องเพลงมากที่สุดค่ะ Inside Gossip
ตอนนี้อยากฟังพี่เต๋อนะครับผมร้องเพลงนะฮะกับน้องเต้ยนะครับผมเต้ยจรินทร์นะ ก็ เป็นแบบว่าปกติแล้วพระเอกนางเอกมันร้องเพลงก็จะเป็นแนวแบบ หล่อๆสวยๆไงแต่ว่าพี่เต๋อกับน้องเต้ยเป็นแนวแบบว่าฮาฮาติดๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็คงจะแบบแปลกไปแบบ
อยากฟังแอนน่ะไม่ได้ฟังแอนร้องเพลงนานแล้วเนาะแอนกับเอเลย <laughs> แฟนเขาอะค่ะให้ร้องคู่กันเมื่อไหร่จะทำได้เนี่ยพี่แบบพี่จะยอมซูฮกให้เลยค่ะให้เขาร้องด้วยกันค่ะ
มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วจ้าสำหรับครั้งแรกในประเทศไทยกับบัตรกดเงินสด K-Express Cash และของพรีเมียม ลาย character มี Teddy House Limited Edition ที่ออกแบบพิเศษได้เฉพาะธนาคารกสิกรไทย เป็นเจ้าของบัตรและของพรีเมียมน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ง่ายๆ เพียงสมัครบัตรกดเงินสด K-Express Cash พร้อมบริการหักบัญชีอัตโนมัติ และชำระเงินคืนตามที่กำหนด รับไปเลยกระเป๋า Teddy House Shopping Bag กระเป๋า Teddy House Traveling Bag และรับสิทธิ์ส่งหมอนข้างหมี Teddy House ให้กับคนพิเศษ สามารถสมัครได้วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ธนาคารกสิกรไทย โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ศูนย์ สี่ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค เอ็กซ์เพรส แคช แฟนๆน้องหมี Teddy House ห้ามพลาดนะคะ
วันนี้ต้ามีมาแจกเหมือนเดิมเลยนะคะ กับกาแฟคั่วบดนะคะ พร้อมกระดาษกรอง drip coffee นะคะ กาแฟอาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีมาแจกกันทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้นะคะ เข้าไปได้เลยที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ แล้วก็ติดตามกติกาแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้าแล้วก็ Gossip บันเทิง ห้า แล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ Black Canyon ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่ Le Phoenix สุขุมวิท สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ต้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ